คือ refill นะทุกคน
เข้ม
อันนี้คือซอง refill นะคะ ก็คือจะเป็นข้างในนี่นะ ที่สั่งไปก็คือจะได้ตัวข้างใน ไปแกะเอาอย่างนี้นะคะ
อุ้ยดีว่ะ
ทุกคนแล้วก็ไปใส่ ไปใส่ตลับจริงเนาะ
ไม่ต้องทิ้งเนาะ
คนที่คนที่มีตลับจริงซื้อ refill ไปได้ เอาไปใส่ได้เหมือนเดิม
เฮ้ยโอ้โ
อ่า
เอ
ห
ใช่ค่ะ
อ อยากกินหมูต้มเค็มเออเขาขายเออ เหมือนตอนบีมร้องเพลงอยู่ก็มะม่วงปลูกที่ไหนคะ โอ๊ยเจ้าเน็ต
มานั่งนี่หน่อยนั่งนี่หน่อย
ก็ถามว่าเนื้อ matte หรือ glow คะ
เนื้อกึ่ง matte ค่ะ
น้องจีไปไหนมาคะ
โบ๊ทมานั่งนี่โบ๊ท
แมท
เนื้อยังไงนะ
โบ๊ทนั่งนี่ให้น้องนั่งนี่
อ๋อครับพี่ครับพี่
อาค่ะน้องพราว
เนื้อ matte หรือ glow นะคะ
เนื้อกึ่ง matte ค่ะทุกคน
เนื้อกึ่ง matte ค่ะ
เนื้อกึ่ง matte ก็คือคนที่ใช้ cushion นะมันจะได้ feel เป็นยังมีความผิวหน้าเราอยู่เนาะมันจะไม่ปกปิดแบบว่าหน้า crack ระหว่างวัน
นักแขก
หน้า crack คือพาใช้ตั้งแต่เช้าเย็นๆก็คือยังอยู่นะคะ
อืม
เนี่ย
นิ่งมาก นิ่งไม่บอกร่วมมือเออพี่
พี่พูดอะไรสักหน่อย
ฮะ
จะต้องแสดงความรู้สึกบ้างอะค่ะพี่โบ๊ท
พูดอะไรสักหน่อย
ดีครับใช้ดีก็ต้องซื้อฮะใช้เลยซื้อเลยราคาดีมากวันนี้
พี่เป๊ก ผิดปกติมากเลยวันนี้
มันเป็นอะไรปะวะ
มันต้องแบบเก็บวันนี้ต้องพูดน้อยพี่พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวงานมันจะเข้าพี่
อืม
งั้นพี่โบ๊ทกับพี่เป๊กร้องเพลงด้วยกันสักหน่อยได้ไหมคะเรียกยอดเรียกยอดตะกร้า
เออ เอาดิ
อะไรอ่ะ
ร้องเพลงยัง
เว้
โอ้ยเขาเกลี่ยกันด้วย
ย ขอท่านี้กับพ่อเป๊กค่ะพี่ย่า
กลัวจะจิ้มลูกตาสิ
โอ้โหไม่ได้อีกไม่ประสาน
ไม่ฝืนๆนิดนึงเหรอพี่ไม่ไม่ฝืนฝืนไม่ได้เลยครับ
ออกจากชีวิตฉันไปได้ไหม
ไอ้ เอาอีกแล้ว
พอแล้วไหมออกแล้ว
แล้วเพลงนี้ดีแล้ว แต่ว่าไม่เอาเพลงนี้
เหลืออีกหลายแบรนด์
เพลงไม่ค่อยดี
ออกแล้วไหมออก
ออกแล้ว
อืม
เฮ้ย
รักใครสักคน
แม่เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว
เริ่มต้นแบบคนใหม่
เฮ้ยเรื่องของให้ผลสำคัญได้ก็จิตใจแม่
เนี่ย
มีคนมาเมนว่าเสือสองตัวในเฟรมเดียวกัน
อันนี้ก็เสือเหรอ
อันนี้เสียเรียบร้อย
ไม่มีแล้ว
พอเที่ยวถอดเล็บแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เพิ่งถอดไม่นานเนี่ยแหละค่ะพี่ยา
กูไม่เชื่อ
ทำไมเงียบล่ะทำไมน้อง
เงียบผิดปกติ
ไป
เอาแล้ว
จะรุ่นพี่อย่างเงี้ยเหรอรุ่นพี่
ใช่อาจารย์ครับ
อาจารย์
อาจารย์เราก็เลยต้องต้องแผ่วให้เลยเนาะพี่โบ
ไอดอล
ไอดอลเลย
เรื่องไหน
เรื่องรักลูกเขาเป็นรัก
อืม
โอ้ตอบตอบแสดงว่าเส้นทางเดียวกันเหรอ
ลูกไงเออ รักลูก
ผู้อำนวยการกับรอง
ถามจริง คุณบอสเราอะ
ไม่เป็นไรมีอะไรโทรมานะ
หนูขอหนูขอไลน์ส่วนตัวไว้เลยได้ไหม
ได้จ้ะเดี๋ยวให้ TikTok TikTok
ว้าว
TikTok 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 TikTok
อ๋อ ขอ TikTok ส่วนตัว
ค่ะ
ขอเพียงแต่ให้เป็นเธอ
เออเอา
มีวันไหน ที่ไม่รั รักเธอที่เธอเป็นเธอ
ขนลุก ขนลุกอ่ะ โอ้ผ่านผมตรงนี้
ไม่ขอให้
เออ
เหมือนใคร
เฮ้ย
เพราะมันไม่ใช่เธอ เอาอย่าลืมกดนะ
เก่งเกินไป เก่งกีเดสมาก
เอง
ถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจที่รักเธอ
เฮ้ย ว้าว ว้าว
แรงออกแรงมาก
โอ้โห เฮ้ย
แม่เอาไงแม่เอาไง
เดี๋ยวระวังจะมีคนที่ดูอยู่แล้วอกหักนะ
โอ้ย
คงหลายคนนะ
โอ๊ย
ผมเก่งเลยผมเก่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยเก่งกี่เดือนกะเก่งกี่เดือนกะ
เฮ้ย
เหงื่อเขาเริ่มซึมแล้ว
เก่งเลยไม่รู้จะออกจังหวะไหนแล้วตอนเนี้ย จะซ้ายหรือขวายังไงดี
คุณพจน์พกนักมวยมาด้วยไหมคะ
นี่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 เท่านี้ ที่เขา
เฮ้ยเฮ้ย
กับแบรนด์กับแบรนด์อะไรนะ
ดีใจครับเป็นเกียรติมากเลยที่เป็นสักขีพยานในวันนี้
พราว พราวฟ้า
ฟ้าพราวฟ้า
พราวฟ้านะ
ครับผม
มีคนบอกว่าขอโปรแฟนใหม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มี มีคนขอโปรแฟนใหม่
อ่าก็ขอให้
ไม่มีเขาไม่มีแฟนไม่มีใครเป็นแฟนใหม่ทั้งนั้นแหละใครมีแฟนใหม่เล่าไม่มี
ไอสัตว์ที่กูต้องตีได้
เออ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
เขาหมายเขาหมายถึงโปรแฟนใหม่ของพี่
ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ไม่ก็ไม่มีหรอกไม่มี
ไม่มี ไม่มี
หรอกแม่
ไม่มี
ใช่ไม่มีหรอก
ไม่มีใครมีแฟนใหม่
เอาล่ะขอให้นายบัวกลับเพจได้เลยนะคะ
ไม่มี ไม่มี
เรียนอะไรแล้วค่ะ
โอ้
มากลับได้เลยโอ้ยก็ได้
เติมแล้วเติมแล้ว
พี่บอสพี่บอสจะตายอยู่แล้ว
เติมแล้ว เติมแล้วเติมแล้ว
เดี๋ยวเราเหลือกี่แบรนด์อย่าอย่าเพิ่งอัดเยอะ
นั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออกำลังพยายามเก่งอยู่ตรงกลางเขาระหว่างสองคนเออเขาต้องคอยดูจังหวะดีๆเออจะไปโพ่งพลาดได้ยังไงเรา
ได้ได้
เอาใหม่เอาใหม่ขอโปรง้อเมีย
อ่า
เราก็
ไอ้เหี้ย
ทุกอย่างมันจะจบดี
โปรแฟนใหม่จิตตกไปพักไง
ปรากฏเลยสองหนึ่งหนึ่งจ้าสองหนึ่งหนึ่งนะจ้า
โปรสองหนึ่งหนึ่งค่ะวันนี้นะคะ
กับนี่เลย cushion นะคะเซรั่ม cushion
หนูอย่าลืม confirm มะม่วงคุณบีมเขาด้วยนะคะ งั้นก็ขาอยู่สิบสามออเดอร์แล้วนะคะ กรุณาด้วยนะคะ นิดหนึ่งนะคะ
โอเค
ปกติราคา สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะวันนี้ก็คือโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด ได้ราคา สองร้อยสิบเอ็ด บาทเลยทุกคนรีบกดตะกร้า หมดไลฟ์พี่เป๊กแล้วคือราคาเด้งขึ้นเหมือนเดิมเลยใช่
จบเลยนะลูกนะ
โอเค
จ่ายเงินกันด้วยนะทุก
เออพาว
ค่ะ
คน
เหยียบหน่อยน้องมันไม่เห็นหน้าพี่เลย
อ่า
เอาลูกเอาเปล่าก็ตก
อันนี้มึงก็อันนี้มึงก็หัวหลุดไปเลยน้อง
มาเลย
อยู่ดีๆเออ
เออ
เขาใช้เบอร์สองค่ะหนูว่าพี่เป๊กนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อืม ไม่ นั่งพื้นเลยเหรอ เดี๋ยวโดนตีนในโบสมันไม่เป็นไร
สองหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจากสี่เก้าศูนย์ในไลฟ์นี้สองหนึ่งหนึ่งนะคะ
ใช่ สองหนึ่งหนึ่ง
นี่บอสเบียร์
คุณพราวใช้เบอร์
ผมว่าพวกนี้ชอบปั่นนะพี่
บอส เบียร์มึงพูดเมียมึงพูดให้ฟังนะเนี่ยยังบังกูอยู่เนี่ย
เขาใช้เบอร์สองค่ะ
อย่าไปบังพี่เป๊กนี่หัวบัง อยู่เวลาพูดนะโยก
พี่เป๊กพี่เป๊กนั่งนี่ดีกว่า
ไม่ไม่ นั่งน้องนั่งเหยียบตรงนี้หน่อย
พี่เป๊ก นั่งนี่เถอะนั่งนี่เถอะใกล้ๆกัน
เอาเลยเอาเลย ไม่เอา ไม่เอาไม่เอายังใกล้หรอก เดี๋ยว spark
สปากับอ้นเหรอ
เอามึงนั่นแหละ เอ้าบางอีกแล้วบางอีกแล้วเพิ่มหน่อย
ไป
อย่าบังดิเออ
เอ้าเหยียบตัวไปหัวเข้ามานะ
งั้น งั้นงั้นเรียนพี่เป๊กขายของให้หนูหน่อย
อ่า
อ่าเร็วขายยังไง
พราวฟ้า
นี่ขายเป็นเพลงด้วยเป็นไง
ไอ้นี่มันปลายฟ้านี่หว่า
ไม่ได้ก็เป็น
อ่าไป
เออ
ใจลม กัน
สัมพันธ์
อีหนอมะม่วงอย่าลืมนะลูก ดาวน้อง
ผิวสองสีเบอร์สามกับเบอร์สี่นะคะ
เลือดกำเดาจะไหล
อ่ะย้ำหน่อยย้ำหน่อยพาว
อ่า ย้ำย้ำอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะไปไปไปย้ำ
อาย้ำโปรนะคะ
คิดถึงเพียงเธออาบบังคับ
สี่เก้าศูนย์เหลือ
สี่เก้าศูนย์เหลือสองร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะกดตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะคะเพราะว่าถ้าไม่ชำระของจะไม่ไปส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆแม่ๆนะมันจะกองอยู่ในโกดังน้องนี่แหละแล้วก็ถ้าถ้าลงไลฟ์วันนี้ก็คือราคาจะเด้ง
อืม
ไม่ได้แหละ
ขึ้นเป็นสี่ร้อยเก้าสิบ เลยใช่
จ้า อย่าลืมยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ
เย้
เย้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ยาครับพี่เจ๊ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พลอย
พาน้องมวยมา
ห้าโมงอ่ะ
พี่ขอ
รอบหน้าครับรอบหน้า
รถติดได้สองชั่วโมง
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่บอยมาแล้ว
เอ๊ะ
มาจากอมรินทร์พี่บอยมาลูกมาอ่ะจากอมรินทร์
เอาเติมเติมวิตามินก่อนน้อง
หนูมารับ ต่อเลยค่ะ
อ่ะ
หนูมา
อ่ะ พลอยน้องพลอยมาแล้วจ้า
อย่าลืมนะลูก
โบ๊ทไปเลยเหรอโบ๊ทไปเลยเหรอ เดี๋ยวเรานะกินข้าว
ได้ได้พี่ได้ครับ
พี่หนู confirm มะม่วงแก้วขมิ้น
เหนื่อยช่วยหน่อย
กี่ชั่วโมงนะ
พ่อยอะเอาอะไร
จ้าไม่มาซิงกระซองไหมลูก
ซิงกระซองเหรอเดี๋ยวนะขอกินน้ำก่อน เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะทุกคนมามาแล้ว
อันนี้ลูกค้าไม่
รถติดมาก
เอาลูกค้าไม่มา
ลูกค้าไม่มานี้
เอาไม่มาเลยล่ะ
มาจ้